วอร์มกันง่ายๆนะคะ ชูมือมาข้างหน้าค่ะ นิ้วโป้งอยู่ข้างในค่ะ สี่นิ้วกำ ทีนี้หมุนข้อมือไปทางขวาค่ะ หนึ่ง ทำไมเราต้องหมุนข้อมือไปทางเดียวกันรู้ไหม เพราะปกติเราจะหมุนเข้าหากันแบบนี้ใช่ไหมคะ มันง่าย อันนี้ฝึกสมอง สิบครั้งนะคะ ดี แล้วหมุนย้อนกลับ สอง สาม เวลาหมุนหมุนให้สุดด้วย สี่ ห้า นั่นแหละ หก เยี่ยม เจ็ด แปด เก้า และสิบ โอเค ท่าต่อไปนะคะ ชูมือขวามาข้างหน้าค่ะ มือซ้ายจับปลายนิ้วของเราแล้วดึงเข้าหาตัว ดี ค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง แก้เมื่อยนะคะ สาม สี่ ห้า หายใจด้วยนะ เวลาทำหายใจเบาๆ สบายๆ โอเค สลับข้างค่ะ ชูมือซ้ายมาข้างหน้าค่ะ มือขวายืด ดีค่ะ ไป สอง สาม หายใจลึกๆเข้าออกด้วย สี่ ห้า เยี่ยม หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ต่อไปค่ะ คลายมือออก ต่อไปนะคะ มือวางไว้ที่หัวไหล่ค่ะ จากนั้นหายใจเข้าหมุนแขนนะคะ หมุนศอกชิดกัน ขึ้นให้สุดด้วยนะคะ เวลาหมุนขึ้นมาข้างหู หลังมือชนกันถ้าทำได้ ฮึบปะ สอง จะได้มีการขยับของสะบักของเรานะคะ สาม เยี่ยมมากปะ สี่ อ่า ขอสิบทีตรงนี้ ห้า เก่งมากค่ะ ยกสูงๆค่ะ หก เจ็ด แปด ทำไปพร้อมๆกันนะคะ เก้า และสิบ ทีนี้หมุนย้อนกลับค่ะ อึ๊บ หมุนมา ให้ศอกชิดติดกันด้วยนะ หนึ่ง เยี่ยม สอง ดีมากค่ะ สาม หมุนไปข้างหลังเยอะๆด้วย สี่ หมุนวงกว้างๆ ห้า เนี่ย ยกขึ้นให้สุด หก ดี เจ็ด เพราะว่าเราทำช้าๆ แล้วทำให้สุดมุมจะได้เกิดประโยชน์นะคะ แต่ทำนิดเดียวก็ไม่เป็นไร เก้า สิบ เก่งมาก อ่า ค่อยๆคลายมือออกมา ทีนี้ประสานมือกันไว้นะคะ แล้วยกขึ้นวางไว้ที่ท้ายทอย ดี หายใจเข้าค่ะ กางปีกของเราออกยืดอกขึ้นค่ะ อุ้ย ทำหน้ามีความสุขนิดนึง หายใจออกหุบศอกชนกัน ไม่ต้องก้มหน้านะคะคุณยาย พยายามหุบศอกให้โดนกัน หายใจเข้ายืดค่ะ สอง เข้าออกนับเป็นหนึ่งนะคะ หายใจออกหุบ ดี หายใจเข้าขึ้น สาม หายใจออกหุบ ดี หายใจเข้าขึ้นค่ะ สี่ นั่งตัวตรงไว้ เงยคอไว้ หายใจออกหุบค่ะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ วางมือเบาๆนะ อย่าไปดันคอของเรานะคะ ห้า กลาง
เจ็ด
โอ้ยเหรอ <laughs> นับผิดแล้วเนี่ย <laughs> คุณยายนับเก่งมาก หน้าตรงไว้ อย่าก้มหน้า
เก้า
ดี จะทรมานนิดนึงนะคะสิบ
สิบ
เก่งมาก ไปต่อค่ะ ชูมือขวามาข้างหน้าค่ะ เอามือซ้ายของเราค่ะไปล็อก ดึงมาที่หน้าอกของเรา ดีมาก ไหล่ห่างหูนะคะ หันหน้าตามองไหล่ขวาไว้ หนึ่ง ดี สอง จะได้หายปวดเมื่อยนะคะ นั่งนอนทั้งวัน ดีมาก อะไร <laughs> อ่ะ คลายมือออกได้ค่ะ สลับข้าง ซ้ายอยู่มาข้างหน้า มือขวาล็อก ดึงไปหันหน้ามองไหล่ซ้ายค่ะ ค้างไว้ ดีมาก สี่ นั่น ห้า โอเค ตึงไหมจ๊ะ ดีมากค่ะ อ่ะ ไปต่อนะคะ คราวนี้เราจะยืดข้างหน้าแล้วเราจะยืดข้างหลัง เอามือนะคะ ประสานกัน ถ้าเป็นไปได้ ฝ่ามือชิดติดกัน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หมุนหัวไหล่ขึ้นนะคะ แล้วบีบสะบักสองข้างเข้าหากัน ดี แล้วพยายามเหยียดแขนออกจากตัวให้มากที่สุดนะคะ ยืดไป หนึ่ง หายใจออก หายใจเข้าวางลงตรงก้นเรา หายใจออกยืดออกไป คนไหนยืนทำได้ยืนทำได้เลยนะคะ โอเค หายใจเข้ายืด ออกลง
สาม
ดี
สี่
สี่ จะตึงๆนิดนึงนะคะ ไป ห้า
ห้า
ดี หก
หก
เจ็ด
แปด
เดี๋ยวเหอะ นับโกงเยอะ แปด <laughs> เก้า ดีมากค่ะ และสิบ ค้างไว้ เราจะยืดไปหมดเลยนะคะ ของหัวไหล่ของเรา ดี ค่อยๆคลายมือออกช้าๆค่ะ เยี่ยมมาก ไปต่อนะคะ ประสานมือกันไว้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ผลักมือขึ้นข้างบน ตามองดูมือของเรา ดีมาก หายใจออกค่ะ ลดศอกลงทางด้านซ้าย ไปไหนคุณยายยังประสานมืออยู่ อ่า ไปทางขวากันก็ได้ อ่ะ หายใจเข้าผลักมือขึ้นมาใหม่ค่ะ ยืดแขนตรง หายใจออกลดลงทางด้านซ้าย ดี เงยคอไว้ อย่าก้มหน้า หายใจเข้าผลักมือขึ้นคุณยายนั่งตัวตรงไว้ ดี หายใจออกลดลงทางด้านขวา สาม หนักนิดนึงนะคะท่านี้ หายใจเข้าผลักขึ้น หายใจออกลดลงทางด้านซ้าย พยายามดึงแขนไปหลังศีรษะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไหล่ติดจะตึงนิดนึง ดี แล้วก็ลดลงทางด้านขวา ดี พยายามดึงมือไปอยู่ข้างหูของเรานะ ดี แต่คุณยายทำไม่ได้เพราะไหล่ยังติดอยู่นะคะ เจ็ด ดี เข้าขึ้น ออกลงค่ะ แปด โอ้ย เข้าขึ้นค่ะ ออกลงค่ะ ให้มีการขยับนิดนึงนะ ตึงๆนิดนึงนะคะ เก้า สุดท้ายค่ะ เข้าขึ้น ออกลดลงค่ะ ช้า เมื่อยไหมจ๊ะ อ่ะ ไปต่อนะคะ คลายไหล่นิดนึง หมุนหัวไหล่ขึ้นหาหูนะคะ แล้วหมุนไปข้างหลังค่ะ ขึ้นแล้วบีบไปข้างหลังสองบีบ ขึ้นแล้วบีบไปข้างหลังค่ะสาม สี่ดีมาก ขึ้นสูงสูงห้า หกเยี่ยม เจ็ดคลายไหล่นะแปดดีมากเก้าและสิบโอเค ไปต่อนะคะ สองมือของเรานะคะยังประสานอยู่ วางลงที่หลังศีรษะของเรา หายใจเข้ากางศอกยืดอกขึ้น ค้างไว้ก่อนนะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆดูครูนะ เราจะค่อยๆคว่ำตัวลงมา ไปทางขวา เปิดอกขวาขึ้นไอ้ซ้ายขึ้นนะคะ แล้วหมุนกลับมาตรงกลาง เปิดอกขวาขึ้นค่ะ และยกลำตัวขึ้น นี่คือหนึ่งครั้ง ดี อ่ะ ลองดูใหม่ค่ะ อึ๊บ ลง แล้วหมุน หัวไหล่ขวาลงมั่ง ศอกขวาลงมั่งคุณยาย นั่นแหละ อ่า แล้วก็ขึ้นกลับมาก่อน อึ๊บ ขึ้นตัวขึ้นมาก่อน สอง อ่ะ บิดตัว บิดตัวก่อน สาม อ่ะ แล้วบิดอีกข้างหนึ่งก่อน อืด ดี จะได้ยืดหลังของเรานะคะ ยืดบ่าไหล่ ยืดทั้งตัวค่ะ สี่ ป่ะ อึ๊บ ป่ะ ห้า เออ อย่างนั้นแหละค่ะ ดีมาก แล้วยกตัวขึ้น พอ ทีนี้สลับข้าง ขวาลงก่อนมั่ง อ่ะ ขวาลง และจิ้มซ้ายลงมามั่ง จิ้มซ้ายก่อน แล้วก็ยกตัวขึ้นกลับมา อึ๊บ กางศอกเยอะๆ หนึ่ง ดี ป่ะ ขวาลง ซ้ายลง ยกตัวขึ้น เยี่ยมมาก สอง อีกสามครั้งค่ะ ฮึบ ดี ดี ขึ้น กางศอกออก ดีมาก ป่ะ สามละ อึ๊บ อีกสองที มึนหัวไหมคะ ยืดแล้วกาง สุดท้ายแล้วค่ะ ป่ะ จิ้มขวา จิ้มซ้าย ยกขึ้น ห้า โอเค จากนั้นคลายนิดนึง หุบศอกเข้าหากันค่ะ ค้างไว้ หุบศอกเข้าหากันนะ เอาแค่ตึงๆพอ สอง ตัวตรงไว้ สาม สี่ และห้า โอเค หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นกลับมาค่ะ โอ้ยเหนื่อยพอสมควรนะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆ นั่งตัวตรงหลังตรง ค่อยๆค่ะ กางแขนออกระดับไหล่ของเรานะคะ เห็นไหม อ่ะ แกแขนออกระดับไหล่จะเป็นอย่างนี้นะคะหายใจออกค่ะบีบศอกนะคะดึงเข้ามาข้างหลัง
สอง
หายใจเข้าเหยียดออกหายใจออกหุบดีพยายามเน้นสะบักนะคะฟิลสะบักของเรายืดคอขึ้นมายืดตัวขึ้นดียืดออกมาระดับไหล่หุบเข้ามาให้รู้สึกสะบักบีบด้วยคุณยายฮึบอ่ะบีบเข้ามาก่อนเออมือไม่ยกสูงนะคะมืออยู่แนวเดียวเดิมตลอดเวลาไม่ยกมือไม่ได้ทำมาจากมือกางแขนตลอดเวลาดีเหยียดให้สุดเลยค่ะป่ะยกขึ้นเหยียดให้สุดอ้อดีหกเหงื่อท่วมตัวแล้วสิบนาทีตรงนี้ก็ได้ประโยชน์แล้วนะคะเจ็ดดีแปดดีหมดแรงแล้วใช่ไหมเก้าเหลืออีกนิดเดียวค่ะท่าสุดท้ายสำหรับไหล่ยังคงกางแขนอยู่นะคะจากนั้นค่ะหมุนไปข้างหลังเป็นวงกลมเบาๆนะคะแขนระดับไหล่แล้วหมุนเบาๆให้รู้สึกถึงข้อต่อหัวไหล่ของเราทำงานนะคะสองดีสามดีมากค่ะสี่ห้าหกเริ่มเมื่อยแล้วเจ็ดดีแปดเก้าและสิบอ่ะหมุนย้อนกลับมาหนึ่งดีสองดีอันนี้เราจะหมุนทั้งท่อนหัวไหล่เลยนะคะได้แรงมากตอนนี้คุณยายเหงื่อท่วมตัวหกใช่ไหมเจ็ด
สิบ เก้า
เอ๊ะโอเคสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะสุดท้ายจริงๆสำหรับวันนี้นะคะคลายหัวไหล่อีกท่าหนึ่งก็คือยกมือขวาขึ้นจับสะบักอ้อมไปจับสะบักอ่าถึงไหมคะจับสะบักเสร็จมือซ้ายค่ะดึงศอกของเราอ้อมไม่ได้โอเคเดี๋ยวครูช่วยค่ะอ่ะยกขึ้นนะคนไหนทำไหวนะคะจับอ้อมจับนะอันนี้ของคุณยายค่อนข้างติดนิดนึงนะเดี๋ยวคุณยายครูช่วยเองแล้วค้างไว้เลยนะคะทุกคนคลายไหล่ละสองทำตอนแรกๆอาจจะรู้สึกตึงมากไม่ค่อยสบายตัวทำเบาๆนะคะอย่าฝืนตัวเองโอเคนะ
หก เจ็ด
ครูคุยก็มีคนนับให้
แปด เก้าสิบ
<laughs> โอเคค่อยๆลดลงนะอ่ะแล้วสลับข้างค่ะยกศอกซ้ายขึ้นอ่ะมือขวาจับศอกซ้ายเดี๋ยวครูช่วยนะอ่ะไปแล้วก็ดึงไปหลังศีรษะแล้วค้างไว้นะคะทุกคนหนึ่งดิสองยืดหัวไว้สามยืดตัวอีกนิดนึงสี่ยิ้มหน่อยค่ะห้ายิ้มให้กล้องนิดนึงหกเก่งมากเจ็ดแปดเก้าและสิบหายใจเข้าค่อยๆคลายมือออกค่ะพนมมือสูงเหนือศีรษะยืดศอกขึ้นไปตรงๆดีค้างไว้ค่ะหนึ่งสองยืดไว้ยืดไว้ยืดที่สุดเลยสามสี่ห้าเยี่ยมมากค่ะหกยิ้มค่ะเจ็ดแปดเก้ายิ้มมีความสุขน้อยและ
สิบ
สิบพนมมือไว้ที่เหนือศีรษะของเราค่ะคุณยายลดมือลงขอบคุณนะคะสำหรับการยืดไหล่วันนี้ค่ะ
ขอบคุณ